สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว กลับมาอยู่กันกับเกม Starseed Asnia Trigger นะคะเพื่อนๆ เกม RPG จัดทีมแนวไอดอลน่ารักน่ารักนะ ตัวละครน้องๆนี่น่ารักมากเลย แต่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังสองจิตสองใจคือตัดสินใจไม่ถูกนะคะเพื่อนๆว่าเราจะเอาตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ตัวนี้ดีหรือเปล่าสำหรับ Frederica นะคะ ซึ่งเป็นตัวโจมตีธาตุมืด คือแบบว่าน้องน่ารักจริงนะ แล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวโจมตีไหนๆอะธาตุไหนๆอะมันจะมีตัวที่โจมตีตัวดาบอะนะคะ เพื่อนๆเด่นอยู่หนึ่งตัว เราคิดว่า Frederica เนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเด่นนั้นนะ คือคิดว่าถ้าดูจาก skill ที่เราดูกันคราวที่แล้วแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาลองไปลงด่านกันนะคะ เพื่อนๆไป เข้าไปลงด่านแล้วเดี๋ยวไปขอยืมตัวคนอื่นที่มีตัว Frederica ที่แบบว่าเลเวลเยอะๆนะคะ เข้ามาลองต่อสู้กัน เดี๋ยวเราขอกดรับรางวัล reward ตรงนี้สักนิดนึงนะคะ จากการฟาร์มของไอดอลนี่ตอนนี้ ได้ของแบบยางเยอะเลยเพื่อนๆสำหรับการฟาร์ม 12 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ด่าน 18-49 ซึ่ง ลงด่านนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้นะคะ 2 ทีมในการลง แต่ว่าตัวละครของเรามันก็ช่างน้อยนิดนักนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าพักห่างหายจากการเล่นไปนานมากเลยนะคะ ไม่ค่อยได้ปั้นตัวอะไรสักเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยมีตัวละครนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาจัดทีมกันใหม่ เดี๋ยวเราจะไปจัดทีมที่2ก่อน จะไปเอาตัวที่เก่งๆทีม2 <laughs> มาไว้ทีม1ก่อนเดี๋ยวขอจัดตัวนิดนึงนะคะ นี่เลยเอาตัวพวกนี้ออกก่อน เดี๋ยวฝากตัวนี้ไว้ตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปจัดทีม1กันนะคะเพื่อนๆสำหรับทีม1เนี่ยเราก็จะ ใช้ตัวโจมตีเด่นๆเลยก็คือยูนะนะคะ แล้วก็มีน้องเซีย
先生がお望みなら。
ตัวนี้เอาออก แล้วก็จะเอาอีกคนนึงเป็นตัวแท้งนะคะสำหรับนี่เลยจำชื่อน้องไม่ได้แต่ว่าเป็นตัวแท้งที่โหดมากเลยเพื่อนๆนี่เดี๋ยวได้มาดูกันด้วยว่าเขาเก่งยังไงนะ แล้วก็ตัว ซับด้านหลัง เราก็จะเอาเป็นตัวฮิวแสงนะคะ เพื่อนๆซึ่งสามารถชุบได้ด้วย แล้วก็มีตัวเร่งให้ออก ulti ได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เสร็จแล้วสำหรับทีมแรกของเรา แล้วก็มาจัดในส่วนของ skill กันนิดนึงนะคะ skill เนี่ย ทุกตัวเลยที่เรามีตอนนี้เราจะเลือก Blossom หมด ยกเว้นตัวน้องเซียคนเดียว เพราะว่า skill Awake ของน้องเซียเนี่ยเราคิดว่ามันเหมาะกับการลุยด่านธรรมดานะคะ มากกว่า skill Blossom Blossom นี่เอาไปตีบอสน่าจะ work กว่าเนาะโอเคสำหรับน้องเซียนะคะ แล้วก็ไปจัดทีมที่2กัน ทีมที่2เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปยืมตัวใหม่ ที่ patch นี้นะคะของเพื่อนคนอื่นมา นี่ไงมีด้วยนี่เลย Frederica อู้เขาอัพมาเลเวลสูงมากเลยค่ะทุกคน <laughs> อัพไปเลเวล 277 แล้วนะคะ โอเค ใส่มาโหลดนะ ก็เป็นตัวโจมตีจริงๆควรจะอยู่แถวนี้แหละอ่ะแล้วก็เนื่องจากน้องเป็นตัวธาตุมืดแล้วนะ เดี๋ยวขอสลับก่อน เป็นตัวที่เรามีตัวอื่นๆ ดูซิว่าจะเอาตัวอะไรเข้ามาช่วยโจมตีดีนะ เน้นเป็นตัวนี้ละกันธาตุน้ำ
出発前の最終メンテナンスを提案します。
แท้งที่อ่อนๆ <laughs> ลงไปตัวหนึ่ง
私も力になれるかな。
แท้งเราอ่อนเกินไปอย่าเอาลงไปเลยสงสาร เอาตัวสีเขียวก็ได้นะมาช่วยโจมตี
それで任せてください。
แล้วก็ให้นี่เลย Frederica เป็นตัวเด่นเลย ตัวอื่นก็จะอยู่ข้างหลังนะคะ โอเคเรียบร้อย กด confirm แล้วก็มาจัด skill กัน Frederica นี่เราจัดไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเป็นตัวยืมนะคะ ส่วนเฮ้ยจัดได้ด้วยเหรอเฮ้ยตอนแรกตัวยืมเราจัด skill ไม่ได้นี่ใช่ป่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเลือกบลอสซอมแล้วก็ตัวอื่นเลือกบลอสซอมให้หมดเลย แต่ส่วนสำหรับตัวสุดท้ายนะคะเพื่อนๆเรายังไม่ได้ปลดล็อก skill เขาก็เลย ไม่ใช่ปลดล็อก skill ดิ มันยังไม่มีไอ้การ์ดอะที่เป็น plug-in นะคะ เราก็เลยไม่สามารถ blossom ได้สำหรับตัวสุดท้ายของเรา โอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปลุยด่านนี้กันนะคะ ดูกันว่า Frederica จะเก่งขนาดไหนนะคะ ด่านนี้มี 2 ยกด้วยกัน เอาละพร้อมกันแล้วหรือยัง รอโหลดแป๊บนะคะ โยโยโยเอาโหลดนานอะเพื่อนๆเรานั่งรอพร้อมกันเอามาแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวขอไปปิด ไม่ใช่ปิด ให้เขาโจมตีช้าๆนิดนึงสำหรับรอบแรกนะคะ
次のお相手は誰かしら？
ของเราก็จะเน้นเป็นตัวแทงและตัวโจมตี นี่เลยตัวแทงของเรา
これで
นี
終わりですわ。
่ บาเรียกุหลาบ บาเรียกุหลาบนะคะ
そこですわ。
เพื่อนๆจะสามารถสะท้อนการโจมตีได้บางส่วนด้วยและนี่เลย
はあ？とどめを刺してやる。
ยูนะของเราเข้าไปโจมตีแล้วเด้งเลือดปึ๊บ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 
楽しもうよ、
คือเสมือนกับเลือดเต็มอยู่ตลอดเวลา
究極のゲーム。
<laughs> ซัดเข้าไปเลย น้องเซียเนี่ยจริงๆก็ดีนะถ้าเกิดเขาตี ulti แบบนี้แล้วศัตรูตายนะคะ
この剣にかけて勝利を。この剣を。
เขาสามารถโจมตี ulti ใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่า
次のお相手は誰かしら？
<laughs> ศัตรูตอนนี้ค่าพลังเยอะมากสำหรับด่านนี้
これで
น้องเซียเราเลเวลน้อย ก็เลยไม่สามารถโจมตีศัตรูตายได้
終わりですわ。安心して戦ってください。
และนี่คือการฮิวหมู
そこですわ。
่ เป็นไงล่ะ ฮิวแสงซับแสงนะคะ
おどきなさい。
เจ๋งมากฮิวแรงและชุบดี
とどめを刺してやる。
<laughs> ฟึบน่ะจัดการตัวฮิวของฝั่งนู้นด้วยยูนะ
楽しもうよ、
ตายไหมตายไหม
究極。
ไม่ตายเหรอ น้องเซียซัดตุ่มไม่ตาย
魂をかけた一撃。
เอาช่วยกันตี ดูดิ ค่าพลังน้อยมันน่าสงสารแบบนี้แหละ
アイレンフェルスの剣の技を
<laughs> เดี๋ยวต้องฟาร์มเลเวล
お見せいたしましょう。
เกมนี้ไม่มีฟาร์มเวล
そこですわ。はあ？
โอเค จัดการได้นะคะสำหรับรอบแรก ต่อไปรอบที่2นะคะ เราก็จะมี Frederica เป็นตัวเอก คราวนี้เนี่ยเลเวลสูงถึง277 นะ ซึ่งไปยืมเพื่อนมา <laughs> ไม่ใช่ของเรา ไปยืมเพื่อนมา เดี๋ยวดูว่าน้องจะออก skill เป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้เริ่มมามี barrier เลย โอ้
集中します。
เป็นตัวโจมตีที่มี barrier มาตั้งแต่ก่อนหน้า
逃げられませんよ。
มันเป็นเหมือนแบบโล่ใช่ป่ะ อุ้ยแต่ว่าตอนนี้โดนฝั่งนู้นนะคะ เสกให้เป็นสมุดไปแล้ว
そこに治りなさい。
อู้แล้วโดนลดพลังโจมตีอีกนะแต่ว่าดูตอนนี้คือนี่ ulti
空間ベクトルこれが先輩の助言よ。
ปึ๊บ โอ้โห แรงมาก
第二次元修正。
เนื่องจากเลเวลเขาเยอะด้วยไงเพื่อนๆ <laughs> โดนเสกเป็นสมุดอีกแล้ว
はあ？
<laughs> เอาลุกขึ้นมาโจมตีใหม่ โจมตีเจ้าตัวฮิวฝั่งนู้นแหละ เรียบร้อยนะคะ เหลือตัวสุดท้าย คือโจมตีแรงมาก เพราะว่าทีมก่อนหน้านี้ที่เราจัดมา ไม่สามารถเอาฝั่งนู้นได้ลงนะ
この程度の戦いでは
แต่ก็เฟเดริก้านะคะก็ช่วยไปได้สบายๆเลย
私の心を溶かすには不十分です。
ต้องขอบคุณเพื่อนที่ให้เรายืมตัวเก่งมาด้วยนะคะ เย้เย้เย้เดี๋ยวเล่นไปอีกนิดนึงอ่ะ ด่าน 18-53 อ่ะ ก็จะได้ตัวไอเนี่ยชิ้นส่วนของซับแสงมานี่เลย ก็ค่อยๆสะสมนะคะ เพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแจกชิ้นส่วนด้วย ตอนนี้ได้ชิ้นส่วนมา 10 ละ เดี๋ยวก็เก็บไปอีก 10 สักพัก 10 10 10 10 ก็ครบ 50 ก็เรียกมาได้อีก 1 ก็อัพตัวแสงนะคะ เป็น SSR 1 ได้เนาะ โอเค เรียบร้อย คือตัดสินใจแล้วล่ะว่าจะหาน้องมาไว้ใช้สักคนหนึ่งนะคะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มี แต่เราคิดว่าเราจะทุ่มทุน คืออย่างน้อยต้องมีน้อง1คนในทีมนะคะ วันนี้เราก็จะสุ่มเลยจนกว่าจะได้ คือจนกว่าจะได้เนี่ยหมายถึง ตอนนี้เรามีเหรียญสีม่วงเนี่ยเพื่อนๆ 61 เหรียญแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราเก็บสะสมนะคะ จนครบ 280 เหรียญ เดี๋ยวจดไว้ก่อน280 เหรียญเนี่ย เราก็จะได้น้องมาเลย 1 คนนะคะ นี่เลยสามารถมาซื้อได้ 50 ชิ้นนี่ซัมมอนได้ 1 ตัว ตอนนี้เราก็จะต้องเอา 61 ลบ 180 เอาตีเป็น 60 แล้วกัน ลบ 280 ก็ได้ 220 เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องสุ่มทั้งหมด ถ้าเกลือ 220 สุ่ม แต่ดูซิว่าเราจะโชคดีหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะขอเปลี่ยนตัวที่ Recruit ตรงนี้นิดนึง เปลี่ยนเอาน้องที่เป็นโจมตีมืดออก เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ดันขึ้นให้เป็น SSR 1 เพราะว่ามันจะได้ปลดล็อกช่องใส่อุปกรณ์เพิ่มได้นะคะเพื่อนๆ เอาแบบนี้ดีกว่า ปึ๊บ โอเค พร้อมกันแล้วตัดสินใจได้อย่างแน่วแน่ว่าจะพาน้อง Frederica กลับบ้าน เพื่อนๆช่วยให้พลังเราด้วย เราคาดหวังว่าจะได้ ถ้าไม่ได้ Frederica ก็ขอน้องเซียหรือยูนะมาเพิ่มก็ยังดี โอเค เป้าหมายอย่างมั่นคง เริ่มเลย ฮึบ ติ๊กอันนี้เลยจะได้เร็วๆปึ๊บมา เริ่มการสุ่มครั้งแรก แวบ <laughs> ข่าวโจ้ ข่าวโจ้นะเจี๊ยะอุ้ยรุ้งจ้าแตกเป็นรุ้งโอ้ยโชคดี
何かありましたらお呼びください。
สำหรับรอบแรกนะคะก็ได้รุ้งแล้วสีอะไรอุ้ยสีฟ้าเหรอ ใครเอ่ยโอ้ยตัวโจมตีอุ้ยอย่างนี้มันก็ได้ตัวน้ำแข็งได้หรือเปล่า ใช่หรือไม่
私が見せてあげます。
โอ้ไม่ใช่เสียใจ
究極の爆発
ได้น้องปืนมานะคะ
を。
แหมเราก็คิดว่าจะได้แพทริเซียมาซะอีก
秋岡一般学校に通っている英子です。この学校は初めてです。
ไม่ใช่แพทริเซียนะคะเป็นน้องคนนี้
なら、
อ๋อโอเคโอเคน้องคนนี้ก็ได้
私が先生を案内してあげます。ご指示ください。
ต่อกันเลยอาจจะได้อีกตัวหนึ่งก็ได้นะ
ご指示ください。
ได้หรือเปล่า
レイリア。
ได้หรือไม่
次のターゲット。
ฮึบ ฮึบ
ご命令。
<laughs> ลุ้นตลอดอ่ะมีให้ลุ้นตลอด โอ้ได้หนึ่งนะคะโอเค สวยงามต่อกันเลยไหนๆก็ได้แล้วดวงมันมาแล้วไง วิ่งไว้ขาวอีกแล้วเหรอ มาลุ้นกันตรงนี้ทีก็ได้อุ้ยยังคงขาวอยู
次のターゲットを指定。
่ โอ้ยพลาดไปได้นะไม่เป็นไร เราต้องมีดวงก่อนที่จะเอาไปแลกซื้อที่ร้านสิแวบ อุ้ย ขาวจั๊วจ้า
ご指示ください。
ไม่ได้นะคะสำหรับรอบนี้ เรายังคงมาดมั่นต่อไปยังไงก็ได้ SR เยอะเอาไป แบบว่าอัพขั้นต่อได้วึบอุ้ยขาวจั๊ว โอ้โหตรงนี้ก็ยังไม่แตกเป็นรุ้ง
ご指示ください。
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ยเดี๋ยวทำไม SR เหลือน้อยแค่นี้ล่ะคะ เรายังคงมาดมั่น สุ่มกันต่อไปค่ะว้าวรุ้งมาแล้ว จะกี่รุ้งกัน อู้ สีแดงจ้า โอ้สีแดงสตริงเหรอใครอะ ดูสิว่า จะได้ใครเข้าทีมนะคะ
戦場では圧倒的な力こそ正義だ。
โอ้ ตัวนี้เราไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่
レイリアルアーセナルのアンブロシア少将だ。
แต่ถ้าเลเวลเยอะๆเขาก็เก่งนะเพื่อนๆเขาเป็นตัวแท้งนะคะ
この勲章の数を見ればわかると思うが。
ลุ้นกันต่อเลยเผื่อได้อีก
フィングス。
ได้ SR เยอะ
ご命令。何か
ลุ้นกันต่อเผื่อมีอีกตัว
ご指示。
SR 3แล้วเนี่ยรอบนี้
ご
โอ้ยเจ๋งอุ้ยได้รุ้งอีกหนึ่ง สีแดงอีกแล้วค่ะ โอ้ได้สติงเหรอน้องคนเดิมหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่นะ
レイチェル、敵を殲滅する。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
スティングス・レイリアルソード第一地。
เผื่อได้อีกตัวอะ อุ้ยโชคดีอะได้ SR ก็ตั้งเยอะนะคะรอบนี้ มาเรายังคงคิดถึง Frederica อยู่เหมือนเคย ปึ๊บ ปุ๋ยขาวอะ
レイリアル・アルター所属のイヌ君、
ขาวจริงๆด้วย
ドクター。
<laughs> โอ้ SR เยอะ ถั่วอุ๊ยตัวสุ่มเราหมดแล้วดี โอเค เดี๋ยวเราจะลองออกไปดูนะคะว่าถ้ารอบนี้ไม่รุ้งเนี่ย
スティング。
อุ๊ยได้ SR เยอะอะคุ้มอยู่คุ้มอยู่โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าเรามี เหรียญม่วงกี่อันละ131โอเค ต้องมีทั้งหมด280ใช่ป่ะ เดี๋ยวค่อยๆบวกกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆหา Frederica ไปเรื่อยๆตอนนี้เพชรก็ยังคงมีอยู่ ตัวหมดอะสุ่มจนตัวหมดเลยอะ Frederica จ๋าทุ่มทุนเพื่อ Frederica เลยนะเนี่ย เอาล่ะรอบนี้ ก็ต้องมาแล้วไหมอุ้ย โอ้ย
ご指示。
อยากเจอน้องใจจะขาดคืออยากเห็นตอนที่ สุ่มได้เนี่ยมันจะแบบดีใจสุดๆนะ แวบอุ้ยไม่แวบ
何かありましたらお呼びください。
<laughs> ยังคงไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องก็มาเพื่อนๆปลิ้ง โห คือดวงเรากับเกมนี้นี่จริงๆเลย
オーロラは。
อย่ารอเอาการันตีอย่างเดียวสิ มา โอ้ไม่มาจริง ปึ้ง ยังไม่ปิ๊งนะคะ
ご指示ください。
ไม่แบบมีปิ๊งแวบมาให้เราดีใจแบบตอนแรกเลยอะ ปึ๊บ เอ้าโอ้โห เกลือขนาดไหนขนาดโอ้รุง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  อาจจะใช่
お元気でしたか？
อาจจะได้
次の。
มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ใช่ไหมโอกาสออกมันก็ยังมีอยู่
お元気でした。スティングス。
ฮึบโอ้โหแดง <laughs> อุ้ย ลุ้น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 ใคร
この発明品の最高出力を見せてあげる。
โอ้โห น้องหัวม่วง น้องมือปืนของเรานะคะ
デメリットのIPS 科学大学附属。
แหม แล้วก็ลุ้นตัวดาบ ดาบแดงของเรา
次の
น้องยูนะของเรา ไม่ใช่อ่ะ เสียใจ ไม่เป็นไร มา เรายังคงไปกันต่อนะคะ ปึ๊บ วิ่ง เอื้อ ไม่ใช่อีกแล้ว ต่อกันเลย สู้เขา มันต้องได้ อยู่ยยังคงข่าวจัวเอ้ย แต่ว่าแตกรุ้งอีกแล้วค่ะ
次のターゲットを指定してください。
โอ้โห ย รอบนี้ก็อาจจะใช่
おげ
ก็อาจจะยังคงโชคดีก็ได้นะ
ティングス。
วิ่ง วิ่ง มาแล้ว ใช่ไหมโอ้โหสีแดง ยูนะ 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 ฮึบ
点火チャージ完了。
โอ้ไม่ใช่อีกแล้ว
これで終わりだよ。
โอ้ย
オデリア超能力学院のアンよ。
น้องหูหมา
何その手抜けた顔は。私。
โธ่ แล้วก็อุตส่าห์ดีใจ
スティング。
ยังคงไม่มานะ แต่อันเนี้ยเราเพิ่งเคยได้ด้วยนะคะ น้องหูหมาเนี่ย โอเคปะ เราไปต่อกันเลย อีกสักนิด วิ่ง <laughs> อุ้ย อะไรจะเกลือขนาดนั้นเนี่ยฉัน
何かありましたら
ยูนะก็ไม่มา อีกที ฮึบ วิ่ง โอ
ティングスで。
้ ไม่ให้ลุ้นมากกว่านี้กันเลยหรือไงเนี่ย อุ้ยได้ SR เยอะนะคะ คือครึ่งนึงเลยอะ โอเค เดี๋ยวเช็คแต้มก่อน 221 แล้ว 220 แล้ว เราขาดอีก 60 แต้ม ก็คือสุ่มอีก 6 ที เราก็จะได้น้อง Frederica มาครอบครองนะคะ เพื่อนๆ พากลับบ้าน แต่ว่า <laughs> อยากได้ก่อน 60 จังเลย มีโอกาสออกก่อน 60 ไหมเนี่ย เพื่อนๆว่า โอ๊ย มันต้องได้ดิ มา ต่อกันเลย วิ่ง <laughs> ฉันเสียใจ โอเค ลุ้นกันต่อ ฮึบ หู หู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 
お元気でしたか？
ไม่ให้เราลุ้นเลยจริงๆเอาล่ะ ต่ออีกสักนิด ฮึบ โอ้ ไม่ออกอ่ะ
次のターゲット。
เสียงอ่อยแล้วนะ เอาต่อ ฮึบ โอ้โหยโอ้โหยเลยอ่ะโอ้โหย
ご命令とあらば。
ไม่ได้อีกแล้วนะคะรอบนี้มาเรายังเหลืออีก2รอบให้ลุ้น ปึ๊บ รุ้งรุ้งรุ้ง <laughs> โอ้ยโอ้ย
スピングス・レイリア。
ไม่มาให้ตายเถอะ อู้รอบนี้ได้ SR มา7ตัวแน่เยอะมากเลย เอ้ยอะไรกันเนี่ย โอเคขาดอีกรอบเดียวนะคะเพื่อนๆรอบสุดท้ายเราก็จะได้เหรียญม่วงครบ280เหรียญละ รอบนี้ขอให้รุ้งก็แล้วกัน จะได้เก็บเหรียญไว้หาตัวอื่นโอ้โห ยังคงไม่รุ้งค่ะ
ご指示ください。
เอ้ย ช่างใจร้ายกับเราจริงๆเลย โอ้โห ดูซิเราหมดอะไรไปกันบ้างนะคะวันนี้เพื่อนๆตอนแรกเนี่ยเรามีเพชรแดงทั้งหมด 200,000 เพชรนะแต่ว่าตอนนี้เหลือ 170,000 แล้วนะคะและตั๋วสุ่มก็มี60ใบ60กว่าใบนิดหน่อย ก็ หมดเลยใช้หมดเลย <laughs> ยังไม่ได้ให้ตายเถอะต้องไปซื้อเอาจากเหมือนกับว่าการันตีแล้วเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าให้เราไปสามารถซื้อได้ในร้านค้านะคะเนื่องจากว่าเก็บสะสมเหรียญการจากการสุ่มเนี่ยจนครบนะก็ถึงจะสามารถมาแลกซื้อได้นะคะซึ่งตัวแสงมืดเนี่ยเขาจะมีแต้มที่เวลาใช้ซื้อเนี่ยสูงกว่าปกติถ้าเป็นตัว SR ธาตุอื่นนะคะสีแดงสีเขียวสีฟ้าเนี่ยจะใช้แค่100เหรียญเท่านั้นแต่ ตัวแสงมืด280นะตัดสินใจ น้องมาเลย1คน ได้มาแล้วนะคะ เอ้ยดูสิ ในที่สุด ก็ได้น้องมาครอบครอง ปึ๊บ เปิดมาแล้วคือแบบมันไม่มี cutscene สวยๆเหมือนตอนสุ่มได้ไงเข้าใจเปล่า <laughs> อุ้ยคือแบบอย่างเงี้ยกดมาจากชิ้นส่วนอ่ะมันจะจ่อยๆอ่ะถึงแม้ว่าได้น้องมาแล้วก็เถอะนะคะ เฮ้ยมีแพ็คมาต่อเลยอะ <laughs> เนี่ยแพ็คเนี้ยได้ตั๋วสุ่ม พรีเมียมอีก30นะตั๋วสุ่มธรรมดาอีก30นะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวกดรับของก่อนวันนี้มีอะไรแจกบ้างนะคะ นี่เลยก็ได้อู้มีตั๋วสุ่มสีทองอีก10ใบอุ้ยเมื่อกี้น่าจะมากดรับของก่อนอุ้ยกดเข้าเกมมาก็ไม่ได้มาดูช่องของเลยนะคะเอ้ยเอาไม่เป็นไรใช้ เพชรไปแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะเดี๋ยวเราค่อยเก็บสะสมเพชรกันต่อเราก็ได้ Frederica มาแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้ของอัพนี่แทบจะหมดแล้วอ่ะก็ต้องเอาน้องนะคะ
では行ってみよう。
มาไว้ในช่องนี้กันก่อน ได้รางวัลเพิ่มด้วย ได้ตัวใหม่ ก็ต้องเอาน้องมาใส่ในช่องนี้ปลดล็อกก่อน150เพชร ปึ๊บ อยู่ไหนกันจ๊ะ Frederica ที่รัก น่านี่เลย เอ้ย โอเคเดี๋ยวจะได้เอาไว้เป็นทีมรองของเราก่อนนะคะจริงๆเนี่ยเพื่อนๆตัวละครทุกตัวนะคะในเกมเนี้ยที่เป็นระดับ SSR เนี่ย เราว่าเก่งนะถ้าดันให้เขาเลเวลสูงๆเนี่ยก็สามารถเอามาปรับเอามาจัดทีมนู่นนี่นะคะเพื่อนๆให้แบบว่าเล่นผ่านด่านลุยกันไปได้ง่ายๆเรื่อยๆสำหรับ ID ของเราเนี่ยเป็น ID ที่ไม่ได้เติมเงินนะก็ยังเล่นมาได้ถึงขนาดนี้เลยเพื่อนๆคือแบบว่าเขามีของแจกเยอะมีเพชรมีอะไรพวกนี้ก็ค่อยๆเก็บมานะคะแต่ว่า ในการเล่นเนี่ยผ่านด่านได้โอเคเก็บฟาร์มเก็บสะสมของตีบอสเนี่ยพอได้แต่ว่าถ้าพูดถึงเกี่ยวกับการ PVP เนี่ยอยู่ไหนหน้าไหนนี่มันอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าตัวที่แบบว่าเขาเก่งๆเนี่ยเขาก็จะเล่นมาตั้งแต่ต้นใช่ป่ะเขาก็ฟาร์มของหรือว่าเติมเงินมาแบบต่อเนื่องนะคะก็จะแบบว่าอยู่ในระดับ top อาจจะสู้ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะแต่ก็มาแอบหรอย <laughs> ทีมที่เลเวลน้อยๆอ่ะก็ยังได้อยู่นะคะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปของเราช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกด subscribe channel เราไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ PVP ก็จะประมาณนี้เลยเพื่อนๆหาทีมที่เลเวลน้อยๆแล้วกด skip เอาได้เลยสบายๆคือตอนแรกเนี่ย ช่วงเวลาเล่นอาจจะยาวนานนะคะแต่ว่าหลังๆเนี่ยเขามีระบบที่จะช่วยย่นระยะเวลาในการเล่นนะเมื่อก่อนต้องมาตีเองหมดเลยนะเนี่ยพวกตีบอสนะคะตีหรือว่าตีแบบ PVP อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคเดี๋ยววันหลังเราก็มาลุยกันต่อกับเกมนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วถ้าชอบคลิปของเราช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย